รู้เนาะนะครับ ทีนี้ก็ ก็เลยโพสต์ขายไปนะครับ ก็ นั่นแหละก็มีแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านแชร์แชร์แชร์จนไปถึงพระครูอ๊อดนะครับ ก็โทรมาสอบถามควาญตั้มนะ ควาญตั้มก็ได้เล่า ให้ฟังเบื้องต้นว่าเป็นแบบนี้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 นะครับ พระครูอ๊อดก็บอกว่าโอ้ช้างดุเนาะเออช้างดุแต่ก็สงสารคุณตาแต่ก็จะช่วยแหละแกว่างี้ผมก็แอบดีใจเนาะก็บอกคุณตาคุณตาว่าโอเคนะครับ สวัสดีแม่นกเล็กครับจะช่วยนะครับ ทีนี้ก็ ก็เลยได้ติดต่อผมก็ให้แกติดต่อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ เรื่องราคงราคาผมก็ไม่ทราบนะครับได้ยินข่าวว่าล้านสอง นะครับ ก็ไปตกลงราคากันเองนะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่คุณตาขายได้ นะคุณตาก็คงไม่เหนื่อยไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ว่าจะให้ใครเลี้ยง นะครับ ให้ใครเลี้ยงแล้วเขาจะเลี้ยงดีหรือเปล่านะครับ แกว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า แกก็บอกกับช้างอยู่แกว่าวาสนาเอ้ย เขาเลี้ยงเขาเอาไปเลี้ยงดีๆทำไมต้องไปทำร้ายเขาแกก็ว่าอย่างนี้เนาะแกก็บ่นกับช้างอยู่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม แกก็ ก็ว่าอย่างนั้นเนาะ ผมก็บอกว่าผม แกป้าก็บอกว่าขายได้ไหมขายได้ไหมผมก็ไม่ทราบป้าแต่ว่า ก็ลองเดี๋ยวเผื่อมีคนใจบุญช่วยไปเนาะนะครับ สุดท้ายนี่ก็ มีคนช่วยไปนะครับมีหลวงพ่อแกช่วยไปแล้วก็จะเดินทางวันที่สิบเก้านี้ นะครับก็ ดีใจด้วยนะครับดีใจถึงว่าจะมีคนเอาไปเลี้ยง หรือเอาไปทำงานก็ ไม่มีที่ทำหรอกครับเพราะว่าเขารู้ประวัติแล้วเขาก็ไม่รับนะครับมันก็จะเป็น เหมือนกับว่า เอ่อ มันเหมือนกับเหมือนกับว่ามันเป็น มันมันจะเกิดถ้าว่ามันเป็นอะไรมามันก็ประวัติไม่ดีกับกับปางเขานะครับเขาก็ไม่ไม่เอาออกไม่เอาไว้นะครับ เขาจำเป็นก็ต้องส่งคืนเจ้าของนะครับที่เจ้าของก็ไม่มีคนเลี้ยงเนาะก็จำเป็นต้อง จำเป็นต้องปล่อยนะครับเพื่อให้วาสนาไปมีที่ดีที่ที่ดีๆอยู่ นะครับมีคนใจบุญมีคนรับเลี้ยงนะครับแบบนั้นนะครับถามว่าแกก็บอกอยู่ว่าถ้าแกอยู่อายุประมาณสี่สิบแกไม่ขายหรอกครับแกบอกว่าไม่ขายเพราะแกเลี้ยงวาสนามา สิบกว่าปีแล้วนะครับแกว่านะครับ นะครับวาสนานี้เป็นช้างของคุณลุงนะครับเจ้าของชื่อลุงเสรีนะครับ เจ้าของคือลุงเสรีนะครับแล้วก็เป็นคนอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับประมาณนั้น ก็เลยว่า นะครับ ผมก็เลยช่วยเกได้แค่นั้นเลยครับก็ดีใจนะครับที่ขายได้แล้วก็ได้ไปอยู่ที่ดีๆนะครับได้ไปอยู่กับพระครูอ๊อดก็ถือว่ามีคนดูแลดีนะครับมีควานช้างที่พร้อมมีอาหารการกินที่ดีขึ้นนะครับ นะครับก็ อย่างนี้แหละครับช้าง นะครับ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับก็ แต่ละเคสก็จะมีที่เป็นที่ที่มาที่ไปเหมือนกันทุกทุกที่แหละนะครับไม่มี ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอยู่ดีๆก็จะมาบอกว่าขายนะครับอยู่ดีๆก็บอกบอกว่าซื้อนะครับผม จะบอกว่าซื้อว่าขายนะครับก็เป็นเหตุผลของของแต่ละละคนนะครับเราช่วยได้ แค่ไหนเราก็ช่วยได้แค่นั้นนะครับที่เหลือก็คือบุญวาสนาของคุณตาแล้วก็แม่วาสนา นะครับบุญวาสนาของช้างเองว่าจะอยากไปอยู่ที่ไหนนะครับประมาณนั้น นะครับหลายคนหลายคอมเมนต์ก็ถามนะครับ ก็ ผมก็ดีใจนะครับแล้วก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในช่องน้องลักกี้สาวน้อยแสนสนนะครับที่แชร์ นะครับที่แชร์แล้วก็ที่นำข่าวนะครับไปบอกนะครับพระครูอ๊อดนะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับที่มาช่วยเหลือช้างทางแม่วาสนานะครับเป็นเคสนี้ก็เป็นเคสที่ คือน่าสงสารจริงๆแหละครับผมไปดูแล้วนะครับแกไม่มีใครเลยนะครับ <laughs> แกไม่มีใครเลย <laughs> นะครับแกไม่มีใครเลยแกก็ว่าโอ้จะทำยังไงเนาะแกก็ยังคิดอยู่นะครับ แกว่าถ้า ให้คนเลี้ยงเอาไปทำงานอย่างน้อยวาสนาก็จะมีหญ้ากินได้ทำงานได้มีรายได้แต่ว่าถ้าอยู่บ้านนี่คือซื้ออย่างเดียวแล้วก็ช้างนี่คงไม่ได้ไปไหนละแกว่าอย่างนี้เนาะเพราะว่าแกก็เดินไม่ไหวนะครับ แกก็เดินตามช้างไม่ทันแกว่า อย่างนี้ ผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะลองช่วยดูนะครับคุณตาได้ไม่ได้อันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาแล้วกัน นะครับ ก็สรุปสั้นๆก็คือช้างก็ค่อนข้างเป็นช้างดุนะครับหนึ่งช้างดุช้างจำควานนะครับ นะครับช้างดุสบายดีครับพี่บัวทองพี่ทองสบายดีครับสบายดีทุกท่านทุกคนนะครับผม อ่าแม่นงรักตอนนี้ผมอยู่ที่ แคมป์ตอนนี้เป็นปางเป็นแคมป์ที่สำหรับฝึกลูกช้างนะครับตอนนี้ฝึกลูกช้างอยู่สามเชือก ผมก็ฝึกลูกช้างอยู่นะครับผม นะครับก็เป็นช้างค่อนข้างดุนะครับช้างที่ดุเลยนะครับดุแล้วก็ ไม่มีคนเลี้ยงไม่มีคนกล้าเลี้ยงนอกเนื่องจากประวัติของน้องก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับจากสอบถามจาก คนที่เขาเอามาดูแลเขาบอกว่า ช้างเคยทำร้ายควานมาสี่ศพแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ที่ไม่ตายอีกก็เยอะนะครับแล้วก็ ทำให้แบบ ชื่อเสียงเรียมนาม คือลือเรื่องนะครับเลยไม่ไม่กล้ามีใครค่อนข้างที่จะเลี้ยงนะครับผม ก็ ถึงถ้าคนจะซื้อก็น่าจะกดราคาลุงเกน่าจะห้าหกแสนอย่างนี้ประมาณนี้แหละครับก็ซื้อไป เพราะช้างดุเนาะเขาก็ต้องซื้อไปทำงานที่มันโหดๆนะครับ แต่ดีที่ ไปอยู่ที่ดีนะครับเอาพูดง่ายๆไปอยู่ที่ดีไปอยู่ที่ไม่ต้องไปไหนอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของช้างแล้วกันนะครับผม นะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีให้กับหลายๆท่านเนาะ นะครับว่าควานตั้มก็ไปส่งนะครับไปส่งก็รับรับปากว่าไปส่งก็ไปส่งคุณลุงคืนนั้นเลย นะครับก็ไปกับน้องๆที่ปางนะครับห้าหกคน นะครับไม่ใช่ควานนะครับแต่ว่าเราใช้ความระมัดระวังเนาะ นะครับช้างเชือกนี้ถ้าคนเข้าไปเยอะนะครับสี่ห้าคนเขาจะรู้แล้วก็เขาจะกลัว เขาจะกลัวเลยนะครับเราก็ระมัดระวังเอา นะครับยังไงก็ ประมาณนั้นแหละครับก็จะเดินทางวันที่สิบเก้านะครับแต่ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะไปถ่ายให้นะครับเพราะว่าอยู่ไกล <laughs> นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็กว่าจะมาได้เพราะว่าผมกำลังทำโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็ไปอยู่ที่ดีๆก็ผมก็ดีใจด้วยนะครับดีใจกับคุณตาด้วยเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยคุณตาก็ไม่ต้องลำบากนะครับไม่ต้องลำบาก นะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อใจไหมได้ไหมว่าเขาจะไม่ทำคุณตาอันนี้เราก็ไม่เชื่อใจนะครับเพราะว่า คนเดียวนะครับคนเดียว นะครับคนเดียว ช้างก็เหมือนช้างนะครับ ช้างก็คือช้างนั่นแหละนะครับผมก็ ก็เลยนะเดี๋ยววันที่สิบ สิบเก้านี้ก็คงจะเดินทางนะครับก็คงอัปเดต อาการดูที่ช่องของคุณ พระครูออสแล้วกัน นะครับผมก็ หน้าที่ของผมหรือว่าสิ่งที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แหละนะครับแต่ช้างเชือกนี้ใหญ่มากนะครับ นะครับช้างเชือกนี้ใหญ่มากนะครับก็ เทียบเท่าพังน้องใหม่นะครับพังน้องใหม่ที่อยู่บ้านตะกลางประมาณนั้นเพราะว่า สูงกว่าพี่ปูทองเยอะนะครับผม สูงกว่าพี่ปูทองเยอะมากเลย นะครับ วันนี้ก็เห็นแต่หน้าควานตั้มนะนะไม่ได้เห็นช้างเห็นอะไรนะครับผม <laughs> วันนั้นคุณตายังล้มเลยแต่ใช่ครับเกเกเกครับเกเกเกมากเลยครับผมผมเห็นแล้วนะครับเกมาก นะครับไม่ทันช้างหรอกนะครับถึงแกจะมีความสามารถแค่ไหนก็ไม่ทันช้างนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ช่วยนะครับเคสช้าง เดี๋ยวจะเหมือนบุญเย็นใช่ครับเดี๋ยวจะเหมือนบุญเย็นนะครับไม่ไหวเราก็อย่าฝืนนะครับก็ช้างก็คือช้างเลยนะครับเนาะ ไม่ไม่ เอฟ ซี ครับช้างก็คือช้างนะครับจากทุกท่านที่ สี่ตันสองใช่เป็นแต่เขาไม่ค่อยค่อยอ้วนนะครับเนื่องเนื่องจาก ช้างนี่จะโดนลูกดอกบ่อยนะครับถามหมอหมอว่าโดนโดนลูกดอกบ่อยเพราะว่าหนึ่งเขาทำร้ายควานแล้วเขาจะหนีเขาก็ยิงลูกดอกทำร้ายควานแล้วก็หนีจะยิงลูกดอก ช้างก็เลยแบบไม่อ้วนนะครับช้างก็เลยแบบโดนยาโดนยาบ่อยน่าจะกินเยอะแต่ไม่ค่อยอ้วนนะครับ ก็ประมาณนั้น นะครับผมก็ มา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 แจ้งข่าวแม่แม่ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมช่วยได้ก็ช่วยได้